สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้มาอีกแล้วนะคะกับรถบ้านสวยๆค่ะวันนี้ขออนุญาตแนะนำ Mazda 2 นะคะ 1.3 HighConnect นะคะ Skyactiv ปี 2018 สีแดงไมล์ 80,000 ค่ะโอ้โหนะคะไมล์ 80,000 รถดีๆแบบนี้น่าสนใจมากเลยนะคะเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากๆเลยค่ะสีแดงพิเศษเพิ่มเงินตอนออกป้ายแดงภายในสีดำจอทัสกรีน 7 นิ้วพร้อมปุ่ม คอมเดอร์นะคะพวงมาลัยเมาดีสปอร์ตโหมด นะคะครูซคอนโทรลนะคะรถสภาพใหม่มากๆรถเดิมสวยไม่เคยชนแม้แต่ครั้งเดียวค่ะน็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยเครื่องเกียร์สมบูรณ์มากๆไม่เคยแกะใดๆเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ศูนย์ Mazda ตลอดนะคะ อยู่ที่ราคาค่ะลูกค้าจัดเบาๆมากนะคะ 379,000 บาทนะคะจัดไฟแนนซ์ได้เต็มไม่ต้องใช้เงินดาวน์ผ่อนยาวๆไปที่ 72 เดือนเลยค่ะนะคะรถจอดอยู่ที่บางบัวทองค่ะท่านไหนสนใจเข้าไปที่เต็นท์รถเราได้เลยนะคะเต็นท์รถเรามีเซลล์ที่มีประสบการณ์คอยให้คำแนะนำค่ะสวัสดีค่ะ